Together Podcast.
อยากมีความสุขต้องเลิกยึดติด จริงๆเป็นคำกล่าวที่ผมเคยเห็นมานานแล้ว หลายคนเวลาเห็นคนเป็นทุกข์ก็จะมีข้อแนะนำให้ปล่อยวาง แต่ปัญหาของคนเป็นทุกข์คือยากที่จะปล่อยวาง มันเหมือนบังคับตัวเองไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาแฟนบอกเลิก มันก็เศร้า คิดถึงเวลาเก่าๆที่เคยอยู่ด้วยกัน เพื่อนๆก็อาจปลอบใจบอกว่าปล่อยวางบ้างเถอะ เขาไปไหนต่อไหนแล้ว เราต้องเดินหน้าต่อไป แต่หลายครั้งคนฟังก็ยังทำใจไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องว่าจะทำอย่างไรให้ปล่อยวางได้หรอกครับ อะไรที่เราถือไว้นานก็คงยากที่จะปล่อย แต่อยากจะเสนอว่าแทนที่จะหาทางปล่อยวาง เราเริ่มป้องกันจากการไม่ยึดติดกันก่อน สำหรับผมน่าจะง่ายกว่า การไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่สนใจอะไรเลย แต่คือความสามารถที่เราจะมีความสุขได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนัก ถ้าเป็นเรื่องแฟน คือคบกับแฟนได้ รักกันได้ แต่ทำอย่างไรให้เรายึดติดกับแฟนน้อยที่สุด ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ห่างกันตลอดเวลา แต่มันคือความสามารถที่เราจะมีความสุขได้ แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างจากเรา เราก็อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง การไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่รักกัน แต่คือการเอาความสุขมาไว้กับตัวเรามากกว่าฝากไว้กับคนอื่น ลองคิดดูว่าถ้าความสุขของเราเต็มไปด้วยคำว่าเธอจะต้องตลอดเวลา เราจะเริ่มมีความสุขยากขึ้นเรื่อยๆ วันๆก็จะเอาแต่คาดหวังว่าแฟนต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้กับเรา ถ้าเขาทำดีก็ดีไป ถ้าเขาไม่ทำก็งอนทะเลาะกันอีก ถ้าเราเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ก็ย่อมจะแย่ลง ไม่มีใครหรอกที่จะทำทุกอย่างที่เราพอใจ ขนาดตัวเรายังไม่สามารถทำได้ทุกอย่างที่เราพอใจได้เลย และสุดท้ายพอเลิกกันก็มานั่งเสียใจ แล้วก็ต้องพยายามปล่อยวางกันอีก เริ่มอย่างนี้ดีกว่าไหม เป็นแฟนกัน ถ้าทำความเข้าใจกันว่าใครชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร แต่เราจะต้องไม่ยึดติด ความสุขอยู่กับตัวเอง อะไรที่รับได้ก็ยอมรับว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน อะไรที่รับไม่ได้ก็บอกเขาตรงๆ ถ้าอยากเป็นแฟนกัน ซึ่งถ้าเขายังทำอยู่ ก็ต่างคนต่างแยกย้าย เพราะเรารับเรื่องนั้นไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ารับไม่ได้ทุกเรื่องอะไรแบบนั้น ไม่ใช่เฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างแฟน ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบเลย พ่อแม่ลูกก็ใช่ พ่อแม่ที่ยึดติดกับลูกจะเป็นคนที่ต้องการให้ลูกทำทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ ด้วยคำว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นแบบนี้พ่อแม่จะรู้สึกแย่นะ ทำแบบนั้นแบบนี้เยอะๆ บางทีลูกก็อาจไม่โตเลย มีอะไรต้องถามพ่อแม่ตลอด ไม่เป็นตัวของตัวเอง หรืออีกทางก็คือเตลิดเปิดเปิงไปเลย แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ยึดติด คือพ่อแม่ที่ยังให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับลูก แต่รู้ว่าลูกก็มีความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง เราสามารถมีความสุขได้ด้วยตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องไปผูกโยงกับลูกตลอด ไม่ต้องให้ลูกทำทุกเรื่องที่เราอยากได้ เราถึงจะมีความสุข ทุกอย่างมีจุดตรงกลาง ไม่ได้บอกให้ปล่อยไปแบบไม่สนใจเลย แต่ก็ไม่อยากให้ยึดติดกับทุกเรื่อง จนไม่มีความสุขทั้งสองฝ่าย ทำแบบนี้ผมว่าชีวิตของเราจะมีความสุขขึ้นอีกเยอะ คุณว่าจริงไหม การไม่ยึดติดไม่ได้แปลว่าไม่สนใจอะไรเลย แต่คือความสามารถที่เราจะมีความสุขด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมากนัก และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ แค่นี้ก็ดีมากแล้ว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ